SPORTNEWS654 ฟันธงนาวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบคัดเลือกคู่ระหว่างพานาธิไนกอสพบกับอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมนะคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาพานาธิไนกอสเป็นต่อยที่เสมอครับฟันธงสกอร์นะว่าเชียร์บอลต่อได้จะด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกันนะครับพานาธิไนกอสยอดทีมลีกกรีซนะรอบที่ผ่านมาถล่มโบเตฟป๊อปปิบนะไปได้ด้วยสกอร์รวมสองนัด หกหนึ่งนะส่วนในลีกยังไม่เริ่มเปิดฉากซีซั่นใหม่เกมนี้ยังมีทีมเอสวายนะอดีตนะรับเร็วเส้นกลุ่มหลังบ้านนะให้อนาสตาซิออสปาคาเซตัสนะกองกลางดีทีทีมชาติกรีซนะวัย สามสิบเอ็ด ปีปั้นเกมโครงการสนับสนุนอเล็กซานเดอร์เยเรเมเยฟนะกองหน้าชาวสวีเดนที่กดไปสามประตูจากการลงเล่นในเกมยุโรปรอบคัดเลือกสองนัดแรกนะครับความหวังเป็นความหวังในเกมรุกนั่นเองนะฝั่งอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมนะนับตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นเข้าสู่ฤดูกาลใหม่เนี่ยทีมชนะรวดทั้งหมดเลยนะโดยฟอร์มในรายการนี้รอบก่อนก็ชนะวอยโวดีน่านะมาได้แบบไม่ยากลำบากด้วยเกมนี้ทีมดังลีกดัชนะมาเยือนโดยยังมีจอร์แดนเฮนสันในอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลขับเคลื่อนแดนกลางนะโดยที่เกมรุกมีอดีตดาวรุ่งอาร์เซนอลอย่างชูปาอักปอมนะรอใส่สกอร์โดยชี้ย้ำประสบการณ์ฝั่งผู้เล่นทีมเยือนดูจะเหลื่อมกว่าเล็กน้อยนะแต่พานาธิไนกอสเนี่ยได้เปรียบนะกับการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเขาเองบวกกับผลงานในบ้านของพวกเขานะพอจะหวังผลได้อยู่เหมือนกันงานนี้เชื่อว่าพานาธิไนกอสนะครับจะไม่แพ้แน่นอนครับฟันธงสกอร์นะว่าคู่นี้พานาธิไนกอสนะดีพอที่จะลุ้นเบียดเอาชนะอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมนะ สองหนึ่ง ครับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ